ใหญ่งวแล้วบ่จอนก็สิเข้ามาเลาะเบิง สวนมันพี่น้องเอ้ยพาเลาะเบิงสวนมันเฮา หลังจากใส่ปุ๋ยแล้ว ซอกมือพี่น้องอ่านมันเฮากะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อชีวิตบ่จร หมกมุ่นอยู่กับสวนมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางน้ำกินกับทาง ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยมันพี่น้อง ทางก็เสียหญ้าแล้ว เสียหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยต่อ นี่พี่น้องเอ้ยมันเฮากะ งามอยู่ได้ ปีหน้าเนี่ยมันให้เป็นราคาเนาะพี่น้อง เราบางส่วนมันเฮา โอ้โหหัวใหญ่สำได้แล้วมันเฮากะ โอ้โหสิเป็นหัวหรือบ่เนาะ ทางนี้ต้นมันยังน้อยพี่น้องบ่อยากค่อยงามมาได้ ใส่ปุ๋ยใส่กะ ปุ๋ยใส่ก็เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องนี่ ซุ่มนี่กระจอดกระแจดเนาะ นี่ซุ่มนี่ ซุ่มที่กระจอดกระแจดนี่คือ บ่จร ไปง่ายออกมาจากซุ่มที่มันงำกันเนาะมันงำมันถี่กันเอามา ปลูกใหม่ ซุ่มใดที่มันตายมันยังมัน มันว่างมันห่างกันนั่นนี่พี่น้องนี่ คนใดมันบ่มีต้นมันเนาะบ่จรก็ ขุดก้นมาปลูกใส่ นี่ซุ่มนี้เริ่มใหญ่เริ่มสัดไปเลย ทางนี้ต้นยังน้อยอยู่พี่น้อง เสียหญ้าแล้วก็มีแห้งเลยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยแล้วก็รอแต่พุ่นละพี่น้องรอแต่ก้นเนาะบัดนี้ เราทาไปบัดก้นบัดหยังบัดมันเป็นหัวเป็นหยังสิหัวใหญ่สันใด มันเฮาก็ตายหลายขนาดพี่น้องเอ้ย บางบ่อนก็พาด แถวนี้บ่มีเลย ถ้าเกิดเบิดนี่เต็มเบิดแถวนี้พาดแต่คือสิคัก ปีหน้าปลูกใหม่พี่น้อง ปีหน้าเฮาได้ลำเองเนาะบ่ได้ซื้อลำซื้อหยัง ปีหน้าบนใดบ่ได้ปลูกบนใดมัน ว่างมันหยังบ่จอฉีดทางปลูกใหม่เบิดเนาะ ปีหน้าสิสิอ่า ปลูกคักกว่าเก่าพี่น้องปีนี้เฮาปลูกปีแรกเนาะก็ยังบ่ทัน อ่าฮู้ปานใดพี่น้องยังปลูกบ่ทันเป็นปานใด ปีนี้ได้สำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง ทางนี้ต้นมันน้อยพี่น้องซุ่มที่มันงำมันอย่างเนาะมันบกขึ้นบ่อย่าง ต้นมันก็ตายมันอย่างพี่น้อง จอนเสียหญ้าให้มันขึ้นใหม่ ใส่ปุ๋ยใส่หญ้ามันก็น่าสิใหญ่เนาะ ตะกี้กับปลูกรุ่นเดียวกันพี่น้องเลย ซุ่มนี่ แถวนี้หญ้าเครือหลายหลาย พอจอนตัดเครือออกน้ำ พี่น้องอ้าแต่ ปัดก้นนี่เบิดนี่โมโหสีได้เท่าใดเนาะ ถ้ามันเป็นราคากันนะสิได้หลายอยู่พี่น้องเลย ปลูกมันก็ถ้า บ่ตั้งใจใส่เอเลียล้อก็บ่ได้พี่น้องปลูกทิ่มปลูกขว้างก็บ่ได้เนาะ บางคนปลูกก็ปลูก ทิ่มซื่อหญ้าหยังก็บ่เสีย ถ้าเฮาบ่เสียหญ้าบ่ เอาเอเลียก็บ่ได้พี่น้องเลย บ่จอนนี่ฟ้าแต่ ตั้งใจใส่ขนาดเนาะ เฮาได้ปลูกเฮาลงทุนไปแล้วเฮาต้อง อ่าเฮ็ดกับมันเต็มที่พี่น้อง บ่จอนเป็นคนแบบว่าตั้งใจเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดให้มันสุดพี่น้องเลย บ่จอนเป็นคนที่ อ่า มักอ่า ปลูกหั่นปลูกนี่อยู่แล้วเนาะมักแบบ อ่าชีวิตตามธรรมชาติพี่น้องเลย มักปลูกผักปลูกหยัง ปลูกมันก็ มักอยู่พี่น้องเลย มันเห็นเขาปลูกหลายเนาะมันก็ จอนปัดคนมักอยู่ให้อยู่หน้าอยู่แล้วเนาะ คนมักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังพี่น้องอยู่ตามไร่ตามนา คนสิมักว่าใช้ชีวิตตามธรรมชาติบ้านเฮา ซัมนี่ก็ถือว่า สุดแล้วพี่น้องซัมนี่ก็ถือว่ามีความสุขแล้วเนาะ ตามบ้านนอกบ้านนาเฮา จะสิเอาอย่างมากมาย นี่พี่น้องทำไม ง่ายก็เสียเบิดแล้วพี่น้องนี่แฟนเลือดเติดเลยบัดนี้ ใส่ปุ๋ยกะทั้งนี้ยังว่าท่านใส่พี่น้องนี่ ซุ่มใดที่มันงามๆนี่เนาะ ก็ยังบ่หลายไปได้พี่น้องใส่ปุ๋ยเขากะ ซุ่มที่มันงามก็เผลอบางเทื่อกับบ่จอนก็บ่ได้ใส่พี่น้องไง หาใส่บ่อนใดมัน ต้นมันบ่งามเนาะต้นมันใดมันยังบ่ทันขึ้นทันหยัง ใส่ ปุ๋ยรอบซองพี่น้องใส่เร่งหัวเนาะให้หัวมันใหญ่ บางคนว่าใส่ปุ๋ยแล้วหัวมันใหญ่ ใส่รอบซองเขาก็บ่ได้ใส่ในเงาพี่น้องใส่ตามวาง อ่า วางคู่มันเนาะ ใส่ตามหัวตามยางมัน รอบแรกว่าจอนใส่ อ่าปุ๋ยเร่งพี่น้องเอ้ยปุ๋ย กากระต่ายเนาะมันห้อนมันยัง ใส่พิษสูตรนะพี่น้องไปใส่ใกล้หากมันมันห้อนมันยัง หากเปื่อยตายเบิด เสียดายใครแน่แต่ฟื้นขึ้นมาพี่น้องนี่ ซุ่มได้ที่มันหยุบมันยังนี่ แต่กี้ทางนี้บ่ได้มีต้นมันเลยพี่น้องนี่ ใครแน่บ่จอนเสียหญ้าใส่ปุ๋ยใส่หยังกะ ขึ้นมาบามันขึ้นกับเต็มหมดเลยพี่น้องแถวสวนนี่ แต่กี้ท่านี่แป๊ดเลือดเติดเลย เดี๋ยวนี้เรียกเห็นต้นมันแล้วมีแห้งเลยพี่น้องเลย แห้งมีหวังเนาะมีความหวัง อาดงง แถวนี้พื้นที่ว่างหลายพี่น้องนี่ ซุ่มที่มันตาย ยังแต่ทางนี้เลยพี่น้องยังมาทันใส่ปุ๋ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาใส่เนาะนี่แถวนี้ แถวต้นงามๆนี่ แถวนี้มันเป็นดินโพนดินอย่างบ่อนไฟไหม้ไฟอย่างมันละงาม ต้นงามปัญหาแต่หัวพี่น้องสิหัวน้อยหัวใหญ่ ทางนี้ต้นมายอดมาแงบทางนี้พาแต่ แต่กี้ทางนี้งามพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่จอนใส่ปุ๋ยไปแหละมันหยุบมันอย่างเนาะมันตายมันอย่าง ให้กระฟื้นขึ้นมา พาเลาะชมสวนมันพี่น้อง เบิ่งชีวิตประจำวันบ่จอนเนาะแต่ละมื้อเฮ็ดหยัง นี่พี่น้องปีหน้านี่แถวนี้ ที่แรกบ่จอนว่าสิปลูกใส่เบิดพี่น้องแถวนี้เนาะ แถวหัวแถวหยังนี่ ลำมันบ่พอพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ปลูก ปีหน้านี่เฮาได้ลำมันเฮาเองเฮา สิขยายปลูกทั่วเบิดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ต้นนี่บ่จอนก็ สิตัดติดสิทางออกเบิดเนาะ ถ้าปลูกมันใส่ก็โอ้บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย ตะกี้แถวนี้แห้งนักพี่น้องเอ้ย แห้งหกเนาะมีแต่หญ้ามีแต่นั่น เครือมาออกมาอื้อพี่น้องมันมาพันต้นมาต้นมัน พอจอนก็ตัดทิ่ม <laughs> ก็ลายต้นอยู่พี่น้องลายเครืออยู่ แม่เพิ่นมาปลูกใส่ใกล้คูมันเนาะ มาปลูกมัน มาพันต้นมันต้นยางแล้วมันมันหักมันยางพี่น้องมันขึ้นบ่ได้ แถวนี้ เพิ่นบ่ได้ปลูกใส่แถวแคมหัวเนาะมาปลูกใส่ต้นมัน นี่คือแนวนี้พี่น้อง บางต้นมันก็ หักน้ำก็มีต้นมัน มันอึกะ โอ้โหเป็นจักมากเลย พี่น้องมากนะ โอ้มานี่ใหญ่เลยพี่น้องเลย อึเอา ได้กินมากเลย เออก็เป็นมากลายพี่น้องแต่บางมากบางนั่นมันก็บ่จับเนาะ มันใหญ่สำหรับสหนึ่งมันก็หล่น ก็ แถวนี้ ใส่ปุ๋ยรอบนี้ก็บ่จอนก็ กั้นใจอยู่ได้พี่น้องเลยยัน ใส่บ่ถือเนาะยันใส่ลายกับยันมันตายมันยังคือรอบก่อน ใครแน่พี่น้องรอบนี้ใส่ปุ๋ย ตามมงกุฎเนาะ ใส่ไปกะ สืดแล้วพี่น้องเขียวงามเลย ใส่รอบนี้กะเบิดแล้วพี่น้องมีแต่เฮาหักษาเอาบัดนี้ หักษางูหักษาอย่างเนาะอย่ามันหมุนหัวหมุนยังเข้ามากินต้นมันครับ แถวนี้ว่างลายเลยพี่น้องทางนี้ ทางนี้เขาบริปลูกมันใส่ ถ้าปลูกมันใส่เบิดนี้ ขนาดสิได้ลายอยู่ ปีหน้านี่แก้มือใหม่พี่น้องปีหน้านี่เขา บริจ้างรถมาดุดมาไถเนาะมีแต่เขา เอารถไถน้อยเขามาเฮ็ดคู่เองพี่น้องไง คู่เองกับเอาจกมาจอบเขา เฮ็ดคู่ไปน้ำเนาะปีหน้านี่คือสิบ่ได้ลงทุนหลายพี่น้อง ปีนี้บ่จักเขา จ้างรถมามาบุกเบิกเนาะมา มาไถมาหยกล่อง จากซื้อละมุงละมัน แถวใกล้ต้นไม้พี่น้องมันงามอ้าแต่ตั้งงามมาเลย โอ้ต้นน่ะ จะมันสูงคัก อ้าบ่แม่นสามสี่เมตรพุ่นบ่ พี่น้องนี่ โอ้ อ้าโอ้ มันสูงคัก ประมาณสามเมตรปลาย อ๋อ นี่ต้นงามๆแถวนี้ งามต้นไม้ต้นงามอยู่ปัญหาสิเป็นหัวหรือบ่เนาะ สิหัวใหญ่หรือบ่ ปลูกมันนี่บ่จอนย่านอย่างเดียวพี่น้องย่านมัน อ่าย่านหัวมันเน่ามันหยังเนาะย่านมันบวมมันหยัง เบิ่งแล้วก็เบิ่ง อ่าคือสิบ่บวมเนาะพี่น้องเอ้ย มันบางคนเขาว่ามันบวมมันหยัง หัวเน่าหัวหยังเบิดเป็นหัวแล้วพัด บ่จอนก็พยายามอ่าเฮ็ดควายตูนพี่น้องเฮ็ดควายตูนขึ้นเนาะ บ่ให้มันอยู่ต่ำบ่ให้มัน อ่าใกล้หน้าดินปานใดเวลาฝนตกมาใส่แล้วยามมันบวมมันหยัง คนว่ามันงามต้นงามผัด ยามฝนยามหยังผัดบวมตายเบิด เน่าเบิดเนาะ แต่เบิ่งแล้วก็คือสิบ่เป็นหยังดอก จอนก็ออกมาให้มาหน้าอยู่คู่มืออยู่แล้วเนาะมา อ่า มาเฝ้าหัวเฝ้าสวนเฮา เสียหญ้าไปน้ำอันนั้นไปน้ำพี่น้องเอ้ย หาย้อนต้นมันไปน้ำเนาะตัวใดมัน ต้นมันลายลำมันลายก็ตัดออกน้ำพี่น้องแต่ใบมันนามันหยังกะลิใบมันออกน้ำ คนก็บ่ให้จง ลำลายเนาะต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งให้มัน เหลืออยู่สองสามลำพี่น้องเอ้ย ปลูกไปจังซี่แหล้วพี่น้องอยู่บ้านเฮาเนาะพอได้ เงินใช้พอได้แก้พี่น้องแบบเวลาบ่มี อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดหาไปจังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ย สำนี้ก็ ถือว่าโอเคแล้วเนาะ จอนผัดเป็นคนที่ว่ามักอยู่ไร่อยู่นาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มักแบบว่าใช้ชีวิตแบบหรูหราเนาะ เป็นคนมักที่ว่าอยู่ไร่อยู่นาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเนาะ สำนี้ก็ถือว่ามีความสุขเลยพี่น้องอยู่บ้านเฮาจักสิเอาหยังมากมาย ความคิดแต่ละคนก็บ่ได้คือกันเนาะบางคนก็มักสนุกสบาย คือว่าจอนว่าเป็นคนที่ว่ามัก หาอยู่หากิน ตามธรรมชาติบ้านเฮามักที่เป็นคนที่ว่ามักติดไร่ติดนาพี่น้องเอ้ย มักอยู่ไร่อยู่นา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไก่เนี่ยคือว่าเป็นชีวิตจิตใจบ่จอเลยเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นคนที่ว่ามักเลี้ยงไก่เลี้ยงหยัง ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วคือฝนสิตกเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่จอนก็สิไปหาใส่ปุ๋ยมันต่อเนาะยังอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องยังใส่บ่ทันแล้ว อ่าเว้าหลายยายห่างเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่จอนตลอดมาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง